สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive เจาะลึก วันนี้นะคะเราจะมาดำดิ่งลงไปในเรื่องของยีสต์เบต้ากลูแคนค่ะ ตัวที่สกัดจาก Saccharomyces cerevisiae จากเอกสารวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้มานะคะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาไขความลับกันว่าทำไมเจ้าเบต้ากลูแคนตัวนี้มันถึง ไม่ธรรมดา มันทำงานกับภูมิคุ้มกันเราต่างจากคำว่ากระตุ้นทั่วไปยังไง แล้วมีผลลัพธ์อะไรที่มันจับต้องได้บ้าง พร้อมแล้วมาแกะกล่องเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ คือสิ่งแรกเลยที่ทำให้มันน่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือมันไม่ใช่แค่อาหารเสริมธรรมดาธรรมดา แต่วงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจัดให้มันเป็นสารปรับเปลี่ยนการตอบสนองทางชีวภาพ หรือ BRM เลยนะครับ ซึ่งคำนี้มันบอกเป็นนัยยะนัยยะว่ามันไม่ได้แค่เข้าไปเหยียบคันเร่งภูมิคุ้มกันอย่างเดียว แต่เหมือนเป็น นักปรับจูนที่ช่วยให้ระบบเราทำงานอย่างสมดุลขึ้น แล้วก็ฉลาดขึ้นด้วยครับ
นักปรับจูนภูมิคุ้มกัน โห ฟังดูดีกว่าแค่กระตุ้นเยอะเลยนะคะ แล้วอะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังความสามารถนี้ล่ะคะ
กุญแจสำคัญจริง ๆ เลยนะครับ อยู่ที่รูปร่างโมเลกุลของมันเลยครับ มันเป็นโครงสร้างน้ำตาลที่ซับซ้อน แบบเบต้า13 16 ที่มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะๆ ซึ่งมันจะต่างจากเบต้ากลูแคนในพวกธัญพืชอย่างข้าวโอ๊ตอันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเส้นตรงๆมากกว่า ไอความซับซ้อนมีกิ่งก้านเยอะๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่เปรียบเหมือนเป็นกุญแจโมเลกุล ที่มันจะเข้ากันได้พอดีเป๊ะ กับตัวรับเฉพาะบนเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรา โดยเฉพาะตัวรับที่ชื่อว่า Dectin 1ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนกับว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มีแม่กุญแจรอกกุญแจรูปแบบนี้อยู่แล้วหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ในเชิงวิวัฒนาการแล้วระบบภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดของเราเนี่ยมันรู้จักโครงสร้างแบบนี้ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการมีอยู่ของพวกผนังเซลล์เชื้อราหรือยีสต์ซึ่งร่างกายมองว่าอาจจะเป็นภัยคุกคามได้ พอเราทานเบต้ากลูแคนชนิดนี้เข้าไป มันก็เลยเหมือนส่งสัญญาณที่ คุ้นเคยแล้วก็แม่นยำมากๆ ไปยังระบบภูมิคุ้มกันนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม แต่เป็นสัญญาณที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ทีนี้พอสัญญาณถูกส่งไปแล้ว มันไปปรับจูนอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ยังไงคะ มันต่างจากการกระตุ้นแบบทั่วไปตรงไหน
ครับ จุดต่างสำคัญเลยก็คือ มันไม่ได้ไปกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันแบบว่าทำงานเต็มกำลังตลอดเวลา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะสิ้นเปลืองพลังงาน แล้วก็อาจจะนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังได้ง่าย ๆ นะครับ แต่มันเป็นการเข้าไปฝึกฝนหรือเตรียมความพร้อมให้เซลล์เหล่านี้มากกว่า พอเราทานเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเดินทางไปถึงลำไส้เล็กนะครับ แล้วก็จะถูกเซลล์แมคโครฟาจตรวจจับ ผ่านตัวรับ dectin 1 นี่แหละ บริเวณที่เรียกว่า Peyer's Patch
Peyer's Patch อ๋อ ที่เปรียบเหมือนด่านตรวจในผนังลำไส้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่เลยครับ เหมือนด่านตรวจสำคัญเลย พอแมคโครฟาจจับได้แล้วเนี่ย มันก็จะนำพาเบต้ากลูแคนไปยังศูนย์บัญชาการภูมิคุ้มกันอื่นๆ เช่น ม้าม ไขกระดูก หรือต่อมน้ำเหลือง แล้วจากนั้นมันจะค่อยๆ ปล่อยชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ยังออกฤทธิ์ได้ ออกมาฝึกเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆ โดยเฉพาะหน่วยรบสำคัญอย่างนิวโทรฟิลเนี่ยครับ
อืม
ทำให้เซลล์พวกนี้มันตื่นตัว แล้วก็พร้อมที่จะตอบสนองต่อเชื้อโรคจริง ๆ ได้รวดเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่จะตอบสนองเมื่อจำเป็นต้องสู้จริง ๆ เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ตื่นตูมตลอดเวลา
อ๋อ เป็นการฝึกให้พร้อมรบ แต่ไม่ใช่ให้ออกรบตลอดเวลา แบบนี้นี่เอง แล้วการฝึกแบบนี้มันเห็นผลชัดเจนไหมคะ มีงานวิจัยรองรับเรื่องนี้เยอะไหมคะ
มีครับ มีงานวิจัยทางคลินิกดีๆ ยืนยันเลยครับ อย่างเช่นการศึกษาที่เป็น RCT คือสุ่มมีกลุ่มควบคุม ด้วยยาหลอกแล้วก็ปกปิด 2 ทาง เขาพบว่าการเสริมยีสต์เบต้า 1316 กลูแคนในขนาดประมาณสัก 250 มิลลิกรัมต่อวัน ทานต่อเนื่องอย่างน้อย 4 สัปดาห์เนี่ย สามารถช่วยลดจำนวนครั้งของการเป็นไข้หวัดได้ถึง 25%เลยนะครับ
25%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วพอเป็นโควิดขึ้นมา อาการโดยรวมมันก็รุนแรงน้อยลงด้วย ประมาณ 15%เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอก
โห ลดหวัดได้ตั้ง 25%นี่ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะสำหรับสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วมันมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องภูมิคุ้มกันโดยตรงแบบนี้
มีครับ นอกจากเรื่องฝึกเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยตรงแล้วเนี่ย ตัวมันเองยังเป็นพรีไบโอติกชั้นดีด้วยนะครับ
พรีไบโอติก
ครับ คือเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ของเรา โดยเฉพาะกลุ่มบิฟิโดแบคทีเรียมซึ่งสำคัญมาก ๆ ต่อสุขภาพลำไส้ และก็ระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมของเรา เพราะอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินกันว่า เซลล์ภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่เกิน 70%เลย มันอยู่ที่ลำไส้เรานี่แหละครับ ดังนั้นการดูแลสภาพแวดล้อมในลำไส้ให้ดีเนี่ย ก็เหมือนกับการส่งเสริมภูมิคุ้มกันทางอ้อมที่สำคัญมากๆเลย
โอ้โห เท่ากับว่าทำงานสองทางเลยนะคะ ทั้งฝึกทหารโดยตรงแล้วก็ดูแลฐานทัพที่ลำไส้ไปด้วย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่สารนี้ทำได้ ฟังดูเก่งจังเลย
ยังมีอีกครับที่น่าทึ่งไปอีกขั้นก็คือ มันสามารถกระตุ้นกลไกป้องกันตัวเองของเซลล์ที่เรียกว่าวิถี NRF2
NRF2
ครับ ตัว NRF2 เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นสวิตช์หลักเลยนะครับ ที่คอยเปิดระบบป้องกันสารอนุมูลอิสระภายในเซลล์ของเราเอง พอมันถูกเปิด เซลล์ก็จะผลิตเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติของมันเองได้มากขึ้น อย่างพวก SOD Catalase อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งมันก็คือการปกป้องเซลล์จากความเสียหาย จากความเสื่อมในระดับที่ลึกลงไปอีกครับ
การปกป้องเซลล์ระดับนี้มันต้องส่งผลดีต่อเรื่องอื่น ๆ ด้วยแน่ ๆ เลย อย่างเรื่องผิวพรรณเรื่องความงามจากภายในที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ อันนี้เกี่ยวกันไหมคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ การที่เซลล์เราแข็งแรงขึ้น ลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระได้ดีขึ้น ลดการอักเสบภายในร่างกายลงเนี่ย มันก็ย่อมส่งผลดีออกมาที่สุขภาพผิวของเราอยู่แล้วทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ทนทานต่อพวกมลภาวะได้ดีขึ้น ช่วยชะลอริ้วรอย และก็ยังไปสนับสนุนการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะครับ
อืม
นี่แหละครับ คือคอนเซปต์ของความงามจากภายในที่จับต้องได้จริง ๆ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ครบเครื่องมาก ๆ ทั้งภูมิคุ้มกัน ลำไส้ การปกป้องเซลล์ แถมยังโยงไปถึงผิวพรรณได้อีก ฟังดูดีขนาดนี้ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ มีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
เรื่องความปลอดภัยนี่ถือว่าสูงมากครับ ตัวนี้ได้รับการรับรองสถานะ GRAS GRAS นะครับ หรือ Generally Recognized as Safe จาก FDA สหรัฐอเมริกา
GRAS นี่คือ
คือการยอมรับโดยทั่วไปว่าปลอดภัยนะครับ ซึ่งในการพิจารณาครั้งสำคัญเนี่ย FDA ถึงกับตอบกลับว่า ไม่มีคำถามใดๆ เกี่ยวกับความปลอดภัยเลย ซึ่งถือเป็นมาตรฐานการรับรองที่น่าเชื่อถือมากๆครับ บวกกับประวัติการใช้ยีสต์ Saccharomyces cerevisiae ในอาหารมายาวนานมากๆแล้วด้วย แล้วผลจากการศึกษาทางคลินิกต่างๆ ก็ไม่พบผลข้างเคียงที่ร้ายแรงอะไรครับ ร่างกายทนทานต่อการใช้ได้ดี
ฟังแล้วสบายใจเลยค่ะ สรุปได้ว่า Yeast Beta Glucan ชนิด Beta 1316 นี้เนี่ยโดดเด่นจริง ๆ ด้วยโครงสร้างเฉพาะตัวของมันที่เป็นเหมือนกุญแจไปไขกลไกภูมิคุ้มกันทำให้เกิดการฝึกฝนที่ชาญฉลาด ไม่ใช่แค่กระตุ้นไปเรื่อยๆ มีหลักฐานทางคลินิกชัดเจนว่าช่วยลดการเป็นไข้หวัดได้จริง แถมยังเป็นพรีไบโอติกส์ที่ดีต่อลำไส้ แล้วก็ยังช่วยปกป้องเซลล์ผ่าน NRF2 ส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม แล้วก็ความงามจากภายในด้วย นับว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพเชิงรุกในยุคนี้
ใช่เลยครับ และมีข้อคิดสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ต่อจากเรื่องนี้นะครับ คือถ้าแค่โมเลกุลจากยีสต์ธรรมดาธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันสามารถใช้ประโยชน์จากกลไกการจดจำพื้นฐานที่เก่าแก่มาก ๆ ในระบบภูมิคุ้มกันของเราได้อย่างแยบยลขนาดนี้ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะมันยังจะมีสารประกอบตามธรรมชาติอื่น ๆ อีกมากมายแค่ไหนกันนะ ที่อาจจะมีกุญแจโมเลกุลคล้าย ๆ กันนี้ ซ่อนอยู่รอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจ เพื่อที่จะนำมาใช้ปรับสมดุลชีววิทยาในร่างกายของเราได้อย่างชาญฉลาด และก็เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นไปอีกในอนาคตได้นะครับ